มานะครับวันนี้ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคย วันนี้ผมก็ เอาร้อยสิบไอไปทำงานนะครับ ก็มาชมบรรยากาศตอนขี่ร้อยสิบหลังจากขี่ พี ซี เอ็กซ์ มานาน วันนี้ก็เอาร้อยสิบ ไม่ได้ขี่นานแล้ว ขอขี่หน่อยแล้วกัน บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็รถเยอะพอสมควร แหมน้ำมันเต็มถัง <laughs> ก็ได้อยู่นะน้ำมันเต็มถัง แต่ไม่รู้ดูจากสภาพเครื่องแล้วไม่น่าจะไปถึงไหนได้ <laughs> ยังไงผมก็ฝากติดตามช่อง อะไรวะ ไปไม่เป็นเลย นี่ มีกระจกนะรถผมมีกระจกนะ มีกระจกข้างนะ มองหลังได้นะ เช้าวันนี้ก็อากาศเย็นเย็นมาก มุดยากหน่อยวันนี้ แฮะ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 เอาเรื่องอยู่นะ ลูกห้าสามลูกห้าสามไม่ใช่รถเดิมนะครับ ลูกห้าสามแคม แต่ท่อท่อเดิม <laughs> อ่ามีร้อยหกสิบ พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบใช่ปะ อยู่ข้างหลังหนึ่งลำ นี่ ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ <laughs> เดี๋ยวไหนลูกพี่ไฟเลี้ยวไม่เปิดเลยไม่ซื้อไฟเลี้ยวมา อ่าเป็นไงเป็นไงล่ะ ใจเย็นลูกพี่ แหมจะเสียบเราอย่างเดียวเลย ขับรถในเมืองก็พยายามเปิดไฟเลี้ยวไฟอะไรหน่อยนะครับเพราะว่าบางที แม่งซื้อรถมาเหมือนเขาไม่แถมไฟเลี้ยวมาให้อ่ะไม่ชอบเปิดกันไม่รู้เป็นอะไร นึกอยากจะเลี้ยวเลี้ยวบางทีก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขับรถกันก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง เดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวัง นี่ผมไม่ได้บูลลี่ใครนะบางคนขับรถแทบจะไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยก็ว่าได้ นึกอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวออกมาอย่างเงี้ย บรรยากาศแสนดี ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้ ติดทุกอย่างนะ ระบบไฟผม เสียอย่างเดียว เก็บไม้ไม่ขึ้น <laughs> ยังไงช่องน้องใหม่อย่างผมก็ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบ การขับรถ ดูวิวดูบรรยากาศไปเรื่อย อันนี้วันนี้ก็ผมก็ทำเป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวเท่าไหร่ ก็จะลงเป็นส่วนมากจะลงเป็นแบบเรียลไทม์ไปเลย ที่ทำงานผมมันอยู่ใกล้นะครับ พอดีที่ทำงานไม่ไกลเท่าไหร่อาจจะได้ดูกันไม่ยาวเท่าไหร่แต่ก็ อย่างน้อยเราก็ได้ดูบรรยากาศเช้าๆ อากาศเย็นๆเนี่ยทุ่งนาเป็นไง เป็นไงอ่ะทุ่งนา มีทุ่งนาให้ดูนะครับ ขับรถเล่นไปเรื่อย เจ้าของจะลงคลิปไปเรื่อยๆแล้วกันประมาณห้านาทีสิบนาทีเจ็ดนาทีบ้างก็แล้วแต่สถานการณ์ของโอกาส เนี่ยเห็นไหมเขาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยโอเค แต่กูจะจอดต่อทำไมเนี่ย <laughs> ร้านข้าวแกงยี่สิบบาท สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ <laughs> มันเป็นไม่ค่อยชินเท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้ ขับแต่ สายพานพอมาเจอรถมีเกียร์ก็เป็นงงๆไปเลย ใจเย็นลวกพี่ ดังทุกอย่างครับรถคันนี้ <laughs> เสียงฟงเสียงเฟรมนี่ไม่เอาอะไรเลยจะหลุดอย่างเดียว ดู <laughs> ลงหลุมลงอะไรไม่ได้นะ ขับขับไปอยู่แม่งเฟรมหลุดทำไงอะ <laughs> อ๋อ ยังไงใครที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ก็ฝากเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ขับรถในเมืองอันตราย ดูดูกันหน่อย อย่าใจร้อน บางคนมันแพ้เสียงแต่ไง <laughs> สะกิดไม่ได้สะกิดเป็นโดน เสียงแต่รำคาญใจเขาบอก เปิดไฟเลี้ยวก่อน เอ๊ะ เขาทำอะไรกัน แทนตอนนี้ผมก็มาถึงที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ผมขอตัวไป เปิดร้านก่อนแล้วกัน วันนี้ก็ สภาพยังไม่ล้างเลย อาบยืด ทรงเชงวัยรุ่นโครงไก่ เดี๋ยวเป็นว่าผมขอตัวไปเปิดร้านก่อนแล้วกันครับ ยังไงใครที่ รับชมอยู่ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ พอดีผมมาถึงร้านแล้วยังไงคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปก่อนนะบ๊ายบาย